บทที่ สิบหก การเปลี่ยนแปลงของแขกและเจ้าของ หนึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างในพลังภายใน เช่นเดียวกับที่คนซึ่งไปถึงจุดเริ่มต้นของระดับใดๆ จะอ่อนแอกว่าคนซึ่งไปถึงจุดสิ้นสุดของระดับเดียวกัน สั่น ไม่ว่ายุนมุนพยอง ผู้อำนวยการจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขา เขาอยู่ในจุดสิ้นสุดของระดับจริงๆเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้น คู่ต่อสู้คนนี้แตกต่างออกไป มันสมเหตุสมผลที่จะยอมแพ้ หากช่องว่างนั้นแน่นอน แต่ตำแหน่งของเขาสูงเกินไป ที่เขาจะยอมแพ้ เด็กคนนี้แข็งแกร่งกว่าฉันเหรอ ยุนมุนพยองเป็นชายที่มีความภาคภูมิใจในตนเองสูง เขามีความภาคภูมิใจในฐานะนักรบมูริม และความภาคภูมิใจในฐานะสมาชิกของบริษัทขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม ชายหนุ่มที่สวมชุดประวัติศาสตร์อยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งไม่รู้จักเชื่อเต็มด้วยซ้ำ กำลังพยายามควบคุมเขาด้วยพลังภายใน วุง แสงสีน้ำเงินวาบออกมาจากมือซ้ายของยุนมุนพยอง วุง เมื่อเห็นเช่นนั้น ดวงตาของโจยูซงก็เบิกกว้าง ปราณกระบี่ ในฐานะปรมาจารย์พิเศษที่ไปถึงขั้นสุดท้าย มันชัดเจนสำหรับเขาว่าชายคนนั้นกำลังใช้ปราณ ปราณกระบี่ด้วยซ้ำ ปราณกระบี่แข็งแกร่งพอที่จะทำหน้าที่เป็นกระบี่ได้ ปราณกระบี่เกิดจากการควบแน่นปราณ และมันช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของเจ้าของ สำหรับคนอย่างปรมาจารย์อาวุโส มันคืออาวุธที่ดุร้าย ผู้อำนวยการยุนต้องโกรธมากแน่ๆ โจยูทรงคิดว่ายุนมุนพยองจะยังคงเผชิญหน้าต่อไป แม้จะถูกยกขึ้นไปในอากาศเล็กน้อย ไอ้สารเลว ยุนมุนพยองแทงไปที่หัวใจของชุนยอวุนด้วยมือซ้ายของเขา ดวงตาของยุนมุนพยอง ซึ่งความภาคภูมิใจในตนเองถูกทำลาย ไม่สามารถมองเห็นเพราะสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าเขาได้อีกต่อไป เขาต้องฆ่าชุนยอวุนเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น ชู ชุนยอวุนอยู่ตรงหน้าเขา และอยู่ในระยะที่มือเอื้อมถึงด้วย เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สามารถฆ่าใครก็ได้ แต่ คว้า ดวงตาของยุนมุนพยองกำลังจะระเบิด ชิชิชิก แสงสีน้ำเงินบนมือซ้ายของเขาสั่นไหวเหมือนประกายไฟ แล้วเปลี่ยนรูปร่าง เหตุผลคือ ชุนยอวุนจับมือของเขา แต่เขาตกใจด้วยเหตุผลอื่น แตะปราณกระบี่ด้วยมือเปล่า โจยูซงไม่สามารถซ่อนความตกใจของเขาได้ ถ้าปราณกระบี่ถูกสัมผัสด้วยมือเปล่า เนื้อจะหายไปทันที อย่างไรก็ตาม มือของชุนยอวุนไม่เป็นไร เฮ้อ ได้อย่างไร เสียงของยุนมุนพยองสั่น เขาไม่เข้าใจ ชุนยอวุนพูดกับเขาด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์เช่นเคย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเข้าใจได้ในระดับปัจจุบันของคุณ กึก มือของชุนยอวุนที่จับมือซ้ายและขวาของยุนมุนพยองกำแน่น ด้วยความกลัวผู้อำนวยการตะโกน รอ แครก ออก เขากรีดร้อง ไม่เพียงพอที่ข้อมือขวาจะบิด นิ้วมือซ้ายก็งอทั้งหมด มันเจ็บปวดมากจนเส้นเลือดทั้งหมดบนศีรษะของยุนมุนพยองปูดโปนออกมา ออก ไอหมา ท่ามกลางความเจ็บปวดผู้อำนวยการก็สบตอนนั้นเอง วุง อึก ยุนมุนพยองถูกกวาดขึ้นไปในอากาศและลอยขึ้นเขาต้องการขยับร่างกายแต่เขาทำไม่ได้ราวกับว่าเขากำลังถูกดึงขึ้นไปบนเพดานพลังงานที่ไม่อาจจินตนาการได้กำลังกักขังเขา นี่คือแม้แต่โจยูซงก็ตกใจและกระโดดหนีไปเขาไม่เคยฝันว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเคยเห็นใครปฏิบัติต่อยุนมุนพยองเหมือนเด็กสั่นร่างกายของชายคนนั้นสั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขากำลังประสบกับความกลัวนี่คือปรมาจารย์อาวุโสหรอไม่นี่คือปรมาจารย์สูงสุดมันเป็นความจริงที่น่าเชื่อถือแต่เขามั่นใจใครจะสามารถกดดันปรมาจารย์อาวุโสด้วยพลังงานได้ด้วยพลังงานเขามองไปที่ชุนยอวุนนี่มันแปลกเขาคิดว่าโจยูซงเข้าใจผิดการเป็นปรมาจารย์อาวุโสในวัยยี่สิบเขาไม่คิดว่ามันเป็นไปได้การเปลี่ยนแปลงร่างกายการเปลี่ยนแปลงร่างกายในระดับหนึ่งร่างกายของนักรบจะได้รับการสร้างใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับพลังงานในร่างกายของเขาถ้าเกิดสิ่งนั้นขึ้นคนคนนั้นจะดูอ่อนเยาว์ลงเช่นอายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ แม้แต่ประธานของเบลดซิกซ์ก็ดูเหมือนจะอายุ สามสิบ กลางๆแม้จะอายุเกิน แปดสิบ บ้าเอ๋ยทำไมชายคนนี้ถึงไปไหนมาไหนโดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยฉันควรจะเดาได้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงร่างกายทุกอย่างแม้แต่ลายนิ้วมือก็เปลี่ยนไปในความเป็นจริงเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วยแต่แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์สูงสุดการทำแบบนี้กับฉันซึ่งเป็นปรมาจารย์อาวุโสเขาสงสัยเพราะสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นคำถามคือจะเปลี่ยนสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างไรเขาพูดอย่างใจเย็นผู้อาวุโสจะปฏิบัติต่อผู้น้อยแบบนี้ได้อย่างไรเริ่มทำตัวเหมือนผู้อาวุโสที่น่าเคารพเถอะพูดพลางเขาก็เหลือบมองประตูสำนักงานเขาคิดว่าในเมื่อเขากรีดร้องประธานของ Six Road Toys ที่อยู่ชั้นบนหรือยามรักษาความปลอดภัยคงจะสังเกตเข้าทำไมไอ้พวกนั้นไม่เข้ามาไม่มีสัญญาณว่ามีใครกำลังมาเขาหงุดหงิดเมื่อชุนยอวุนพูดว่าหยุดคิดว่าจะมีใครมาช่วยคุณหือไม่มีทางไม่มีทางผู้อำนวยการมองไปรอบๆตอนนี้เขาเห็นแสงเรืองรองจางๆที่ปกคลุมสำนักงานบ้าเอ๋ยในขณะที่เขาเข้ามาชุนยอวุนได้เก็บเสียงห้องไม่มีใครข้างนอกสามารถได้ยินหรือสัมผัสได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องชุนยอวุนมองไปรอบๆและพูดว่าในเมื่อไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ที่นี่ที่นี่ก็เป็นที่ที่ดีเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นใบหน้าของยุนมุนพยองก็บิดเปรี้ยวเขามีตำแหน่งสูงและเขาไม่ชอบให้คนบุกรุกความเป็นส่วนตัวของเขาดังนั้นเขาจึงไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ในห้องของเขา ตอบคำถามของข้าเดี๋ยวนี้ ชุนยอวุนเดินเข้าหาเขา ไม่มีทางที่ยุนมุนพยองจะหนีได้ แต่เขามีไพ่ตาย ออก ก็ได้ ถ้าไม่มีใครมาช่วยฉัน ฉันก็ทำเองได้ ผู้อำนวยการกัดริมฝีปาก ผู้อาวุโส ผมไม่ใช่คนโง่ คุณคงจะดื้อรั้นมาก เห็นว่าคุณไม่ท้อแท้ในสถานะนี้ ชุนยอวุนพยักหน้า เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่เห็นใครพูดจาแข็งแกร่งขนาดนี้แม้อยู่ในสถานะที่คุกคาม ยุนมุนพยองตะโกน วันไทม์ วันไทม์หมายความว่าอย่างไร
ยุนมุนพยองตกใจกับคำพูดของชุนยอวุน ชายคนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันไทม์คืออะไร โจยูซงซึ่งไร้ประโยชน์ในการดูจากด้านหลังพูดว่า มันคือยาพิษที่ผลิตโดยบริษัทเภสัชกรรม ดี เอ เอ็น จี ยาพิษ ใช่ ชื่อทางการคือวันไทม์ วันไทม์ บริษัทเภสัชกรรม ดี เอ เอ็น จี เป็นรูปแบบที่รอดชีวิตของตระกูลยาพิษในยุคปัจจุบัน พวกเขาเก่งในการผลิตยาพิษอยู่แล้ว และเมื่อมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา พวกเขาก็สร้างยาพิษประเภทต่างๆ และนี่คือยาพิษที่ดีที่สุดในบรรดาพวกมัน มันเป็นยาพิษที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถตรวจจับได้ และมันจะอยู่เฉยๆในร่างกายและออกฤทธิ์หลังจากหนึ่งชั่วโมง อาก ฉันดีใจที่ฉันให้ชาคุณไป โดยคิดว่าคุณอาจจะเป็นปรมาจารย์อาวุโส แม้ว่าเขาจะไม่เคลื่อนรายงาน แต่เขาก็ต้องการระมัดระวังในกรณีที่เกิดอะไรขึ้น เขาแจ้งเลขาไว้ล่วงหน้าให้วางยาพิษในชา ในความเป็นจริง เนื่องจากคดีความที่มูริมฟ้องร้องยาพิษนี้ พวกเขาจึงสามารถครอบครองมันได้ ผมไม่รู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้หรือไม่ แต่มันเป็นยาพิษร้ายแรง นี่คือเหตุผลที่ผู้อำนวยการให้ความร่วมมือมาก วันไทม์จะอยู่เฉยๆเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่มีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ผมไม่รู้ว่ามันสามารถล้างพิษได้หรือไม่ แต่ผมรู้ว่าคนอย่างคุณที่ไปถึงระดับสูงขนาดนี้ คงไม่อยากให้พลังภายในของตัวเองหายไป โดยปกติแล้ว ปรมาจารย์พิเศษสามารถตรวจจับยาพิษได้ แต่แม้ว่าจะล้างพิษได้ ยาพิษก็จะกินพลังภายใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายในขณะที่อยู่ในร่างกาย ถ้าคุณเป็นปรมาจารย์สูงสุด คุณต้องให้ความสำคัญกับพลังภายในของคุณ วันไทม์สร้างความปั่นป่วนในมูริมสมัยใหม่ เนื่องจากความสามารถของมัน เมื่อตระหนักถึงอันตราย สมาคมมูริมจึงฟ้องร้องบริษัท พวกเขามั่นใจว่าบริษัทจะทิ้งมันไป หรือถ้าไม่ พวกเขาก็ขู่ว่าจะทำลายตระกูลถัง เนื่องจากพวกเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของมูริม หากพบว่าพวกเขากำลังผลิตยาพิษอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะถูกห้าม ยาพิษที่ต้องถูกทิ้งก็ถูกนำมาใช้เพื่อจัดการเรื่องต่างๆ อย่างลับๆ มันคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อมัน เขาซื้อมันโดยคิดว่ามันจะช่วยเขาได้ในบางจุด และมันก็เป็นเช่นนั้น ด้วยรอยยิ้ม เขากล่าวว่า ไม่มีการยกเลิก หลังจากที่ฉันโทรหาพวกเขา คุณจะเสร็จสิ้นภายใน สิบห้า นาทีอ่า บางทีคุณอาจจะสงสัยว่าโทรศัพท์ของฉันอยู่ที่ไหน
ฉันไม่มีโทรศัพท์ จิตใจของฉันสามารถติดต่อพวกเขาได้ ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ เขากล่าวว่า โอเค ถ้าคุณเข้าใจ ปล่อยฉันลงดีๆ แล้วเมื่อฉันผ่อนคลาย ฉันคิดว่าเราสามารถเจรจากันใหม่ได้ เขาคิดว่าเขาชนะ คู่ต่อสู้เป็นปรมาจารย์สูงสุด แน่นอนว่าคู่ต่อสู้ไม่ทางถอยหลังจากที่ประมาทขนาดนี้ แต่เขาไม่ทางเลือกอื่น ใครจะอยากสูญเสียพลังภายในหลายสิบปี โอเค ฉันจะนับถึงห้า คู่ต่อสู้จะแตกหักในกี่วินาที สถานการณ์ทำให้ผู้อำนวยการมีความสุข หนึ่ง ตอนนั้นเอง ด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ ชุนยอวุนก็ชักดาบของเขา ฟัน อา มีบางอย่างผ่านแขนขวาของเขา ตุบ มีบางอย่างตกลงบนพื้น ด้วยใบหน้าซีดเผือด โจยูซงก็กอดแขนแน่นกับร่างกายของเขา ชู เลือดพุ่งออกมาจากไหล่ที่ถูกตัด ใบหน้าของผู้อำนวยการเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่เขากรีดร้องเสียงดัง อาก ความเจ็บปวดนี้เทียบไม่ได้กับตอนที่นิ้วของเขาหัก เขานับได้แค่หนึ่ง แต่กลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อาก แก ไอ้บ้าเอ้ย แกคิดว่าทำแบบนี้ได้เพราะแกกำลังจะเสียพลังภายในเหรอ คุณเข้าใจผิด อะไรนะ ในขณะนั้น เขายื่นมือออกไป บางอย่างคล้ายน้ำสีดำลอยขึ้นจากฝ่ามือของเขา ก่อตัวเป็นหยดน้ำกลมๆ คุณเชื่อในสิ่งแบบนี้จริงๆเหรอ มะ ไม่มีทาง ผู้อำนวยการตกใจ เขาอยากจะปฏิเสธสิ่งที่เขากำลังคิด ตอนนั้นเองที่ชุนยอวุนพูดว่า คุณคิดว่าฉันจะไม่รู้เหรอ หน้าขนลุก ขนบนร่างกายของเขาลุกขึ้น ไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้